จากศูนย์ สู่ตระกูลร่ำรวยที่สุด เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ เริ่มต้นจากที่ห่างไกลความหรูหราในวันที่เขาเอง ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะยิ่งใหญ่ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม จังหวัดพิจิตรทางเหนือของประเทศไทย เด็กชายชื่อเฉลียวอยู่วิทยา เกิดในครอบครัวผู้อพยพชาวจีนที่ยากจนมาก ไม่มีโอกาสเรียน ไม่มีเงิน ต้องทำงานตั้งแต่ยังเด็ก พ่อแม่เลี้ยงเป็ด ขายผลไม้ในตลาด แต่รายได้ไม่พอใช้ บางวันไม่มีเงินซื้อข้าว ต้องไปยืมเงิน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง คือความกระหายที่จะเรียนรู้ กว่า ยี่สิบ ปีต่อมา เขาเดินทางไปกรุงเทพมือเปล่า ขับรถเมล์ได้ค่าแรงเดือนละ ห้าสิบ บาท ขายผลไม้ข้างถนน เลี้ยงเป็ดในทุ่งนา งานอะไรก็ทำทั้งนั้น ถ้ามีรายได้ แต่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เมื่อเริ่มขายยาปฏิชีวนะ เขาสังเกตว่าคนป่วยต้องการความหวัง และตัวเขาเองก็เต็มไปด้วยมัน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง บริษัท ที ซี Pharmaceutical จึงถือกำเนิดขึ้น บริษัทเล็กๆ ในซอยแคบๆ แต่เขามีวิสัยทัศน์ ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาเห็นปัญหา เครื่องดื่มชูกำลังมีราคาแพง มีแต่คนรวยที่ซื้อได้ เขาคิดว่าคนที่ต้องการพลังงานจริงๆ คือกรรมกร คนขับรถบรรทุก คนที่ทำงานวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่คนรวยในสำนักงาน เขาใช้เวลา หก ปี ทดลองสูตรใหม่ๆ คาเฟอีน ทอรีน วิตามิน บี น้ำตาล และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เครื่องดื่มกระทิงแดงก็ถือกำเนิดขึ้น ไม่ต้องโฆษณาใหญ่ เพียงแค่บอกต่อ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จทันที ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ดิทริช มาเทชิตส์ ชาวออสเตรีย มาทำธุรกิจที่ประเทศไทย เขาเหนื่อยจากเจ็ตแลก นอนไม่หลับ สาม วัน พนักงานโรงแรมแนะนำให้ลองกระทิงแดง เขาดื่ม แล้วรู้สึกดีทันที หลับสนิท ตื่นมาสดชื่น และคิดว่านี่แหละ สิ่งนี้แหละที่โลกต้องรู้จัก เขาบินกลับออสเตรีย สิบหก ชั่วโมง คิดถึงแต่กระทิงแดง และพยายามหาทางพบเฉลียว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ทั้งสองจับมือกัน เฉลียว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีทริช สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกชาย สองเปอร์เซ็นต์ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังสร้างอาณาจักร สาม ปีแห่งการปรับสูตรทุกวัน เติมก๊าซ ลดน้ำตาล เปลี่ยนกระป๋อง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด Red Bull ก็ถือกำเนิดที่ออสเตรีย พวกเขาไม่มีเงินโฆษณาทีวี จึงคิดใหม่ แจกฟรีตามงานปาร์ตี้นักศึกษา สนับสนุนกีฬาผาดโผน นักแข่งรถ นักสกี และสโลแกน Red Bull gives you wings ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยุโรปคลั่ง Red Bull ไม่ใช่กรรมกร แต่เป็นวัยรุ่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บุกอเมริกา ปีแรกได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตลาด จากเครื่องดื่ม ห้า บาทของแรงงาน กลายเป็นจักรวรรดิระดับโลก ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศ หมื่นสองพัน ล้านกระป๋องต่อปี รายได้ หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์